สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยานินกกอกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะไปดูกลุ่มนั้นมาจากไปดับไฟป่านะคะ ที่สวนยางลุงนะคะ โอ้ย เตะกล้องเตะกล้อง นะคะ นี่นะคะ กลุ่มไปดับไฟป่ามา เราจะไปสัมภาษณ์ดูนะคะ เป็นไงดับถึงไหน
กันแห้งไม่เหลือเลย
กันแห้งไม่เหลือ
โอ้ยแบตจะพังนะครับซีลมันจะล้ม
อย่างเดียว
ถ้าซีลล้มปุ๊บมันจะเก็บไฟ
ว่าอยู่เมื่อวานนี้มันเหมือนกับ เติมน้ำกันเติมน้ำกัน
ขับอย่างเดียวเลย
ขับอย่างเดียว
น้ำกันแห้ง
ต้องเปลี่ยนเขาก็รอแล้วคันนี้ เนี่ยเราสองช่องดีนะ
เราก็ขับอย่างเดียวแล้วไม่เคยเปิดดูมันเหลือสองช่องแต่ไฟมันก็ไม่
ในโพเหมือนกันบ่
มันต้องไม่ให้ซีลล้มครับน้ำ
นี่ในโพตัวอย่าง นี่ยิ่งหนักเลย น้ำมันยังไม่ได้เติม
ห้องนอน
ย่าหนิงยิ่งไม่รู้ที่เติมน้ำมันด้วยไม่รู้เติมที่ไหน
แห้ง
ไม่รู้ว่าใครเอาให้นะครับขอบคุณมากมาก
สองช่องขั้วลบ
มาก
ขั้วบวกเรียบร้อย
มากเลย แต่ในตู้เสื้อผ้า
ขับ อย่างเดียวเลยไม่ได้ดู
เคยเห็นตู้เสื้อผ้า
อะไรเลย
ผม
นี่ดูหน้าดูหน้า
ไม้ไผ่
น้ำกันมีไว้หัน
ทำผมทรงให้ค่อยหน่อย
วาง แนวยาวแล้วเอาไม้ห้อยเอา
แห้งทั้งสี่
ตู้เสื้อผ้า
กันเลยคนน่ะ
นี้อันเก่าแต่ในนี้ได้ตู้
มีอย่างเดียวหมอบใหม่นั่นน่ะ
เออเดี๋ยวไปทำกันเรา
ดีใจทำตัวดี
เจ้าขาตัวนี้
เป็นรางวัล รางวัลที่
สองพันหนึ่งร้อย
เราเราตอบแทนเขาไม่ได้หมดหรอก แต่สิ่งที่เราตอบแทนเขาได้ก็คือความสิ่งดีๆที่เราทำ
เปลี่ยนใหม่เข้าสู่
อืม
มันจะเป็นอะไรที่เขาภูมิใจที่เขาทำให้เราแล้วเราทำสิ่งดีๆคืนให้กับคนอื่นๆเหมือนที่เขาให้เรามา
อืม อันนี้สองพันอันนั้นหนึ่งพัน
ตอนนี้แต่มันนอกกำลังโดนทัวร์ลงเพราะว่า
ทัวร์ลง
ทำน้ำกันแห้ง
อันนั้นเช็คหมดแล้วพี่ ผมเอาเข้าศูนย์เช็คหมดหมด น้ำมันเบรก
อุ้ยเหมือนฝนจะตกเนาะ
เหมือนเหมือนจริงๆบรรยากาศมา
อ๋ออุ้ยอุ้ยโทษป้า
นี่ระบาดเนี่ย ไม่ว่ายัง
โทษป้าโทษกล้องขากล้องคอยป้า
แล้วสิซื้อ บัตรบัตรพัด
ขากล้องคอย
ดูป้าแตนข้างหลังดูเหมือน
ขออนุญาตไปซื้อน้ำกันก่อนนะครับ
ซีบัตรพัด
ชัดเจน ขี่อย่างเดียว เมื่อวานนี้ถามลุงพันน้ำมันเหลือเยอะไหม
ดูแต่น้ำมัน
สามสิบสี่สิบครับคนว่า
อ่า
ก็ทำบทวงกับบเติมน้ำมันพร้อม
อืม
เบิดใช้จอทันคนว่า
ป้าด
หันสิ่งใบยางอยู่เรื่อย
สมพ่อแล้วรถเจ้ายังเสียเอาเสียเอา
ลงก็จังเลย
เอาเอาสยางมา
โอ้สายยาง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อบางกอกตูมเลยก็ได้ ปั๊มน้ำมันออกไป
นะครับแป๊บนึงครับขออนุญาตไปภารกิจ
ใบยาง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเด้อ
โอ้ยอันนี้เราภูมิใจเยอะ
มีแต่ขับ
ใบยางนั้น
ไปขับไป โอ้ย
ซื้อมาสองขวดเด้อ
แล้วลุงทำไมถึงจอดดูผิดปกติบ่
ชิ้นใหญ่
ยังไม่ได้ตังค์ให้แกเลย
ไฟกระพริบเต็มคันรถเลย
โอ้ย มีฮอตมดสมมานี่
มันเข้าไปอยู่ในรังนี่
เอามันเฮ็ดรังไหนไป
มดเป็นลัง
ไม่เป็นไรเลย ไปเอาไข่ เอาไข่มากินเลย แย่อยู่ตรงนี้เลย ไปเอาตะกร้ามา
บัวครับมันอยู่ข้างนอกมันเป็นตัว
มันอยู่เมื่อกี้เนี่ยมันมันไปจอดในสวนยาง
จอดในสวนยางแป๊บเดียวมดสมขืนเฮ็ดหั่ง
อืม
ครับมด
สันติ
ขึ้นมดลงนะครับไม่ต้องไปมองเยอะ
โอ้ย
ขึ้นรถลุงไม่ต้องมองเยอะ
ไม่ต้องมองเยอะ โอ้
จังที่
โอ้หมดขึ้นหลายค่ะ
ฮะ
น้ำกันเบิด
เบนเบนมาขโมยของเลยพี่น้อง
โอ้
ฮะอะไรเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยอ่ะ
กันเบิด
ถ้าไปขาย
ใช่นี่ก็ให้แอดมินแพ็คแล้วก็จะไปส่ง
อ๋อออเดอร์ออเดอร์มากเลยเนาะเบนเนาะได้ค่าคอมอีก ข้างนั้นเป็นค่าคอมอีกป้า
ถ้าใครสนใจนะคะผลิตภัณฑ์
นี่เลยนะคะ
ที่พี่จะกินทุกอย่างเลยแล้วก็
ทุกอย่างเลยนี่
ทุกอย่างเลย
เต็ม
เต็มหอบเลยเต็มไม้เต็มมือเลยกะจะไปขายเต็มที่
ซองขายด้วย
โอ้
เอาบอกบอกบอก เอฟ ซี ว่ายังไง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับสินค้าก็สนใจนะคะ อยากจะสั่งผ่านช่องเบนกกอกนะคะก็สามารถ add ไลน์เบนได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด นะคะก็จะเจอแอดเบนได้นะคะทุกผลิตภัณฑ์นะคะ สนใจตัวไหนนะคะก็เข้ามาคุยกันได้
ริอากาแฟกกอก
ถูกต้อง
ที่พีสกินสุดยอดมากๆเลย
เข้ามา
ขยันมากนะเบนขยันมาก
นี่นะคะ
ดูได้ไง
ดูง่าย
ค่ะขอบคุณค่ะ
พยายามอ่ะ
เอาเขาทิมกล้องไว้บ้าๆเนี่ยโอ้ยพอเดี๋ยวคุยเขาไปทิมกล้องไว้เลยไฟแต่ไม่อยาก มาตอนจบวันนี้บรรยากาศนะคะทุกคนฝนจะตกฟ้าจะร้อง
ๆ ตกเนาะใช่ ให้ไฟชุ่มฉ่ำให้ไฟดับตกนะฝนเอ้ยช่วยตกด้วยเถิด
ก็เห็น เอฟ ซี บอกว่าฝนกำลังจะตกอยู่ที่พัทยาก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปตกพัทยานะมาตกที่นี่ก็รอซ่อมกกอก
รอน้ำกันนะคะ รอน้ำกันนะคะ
ชั่วโมงสี่พันแปดร้อยที่แปดแปดพี่น้องเลย ทั้งหมดนี่ก็ห้า เก้าห้า
กดไลค์นะคะของน้องนมเปรี้ยวยังอยู่นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ด้วยนะคะ
เปรี้ยวไว้นะคะ
เรากลับมาถึงบ้านแล้ว น้องซันบอกเคยมีแฟนแล้วเด้อประสันว่า
นี่ก็พี่ไทยบ้านนอกก็ไปแล้วไปซื้อน้ำกัน
ซื้อน้ำกันมาเติมสิน้ำรถแห้ง อืม
ถ้าลุงบอกว่าถ้าไม่เติมเดี๋ยวไม่
ฝนตกแน่นอนบรรยากาศแบบนี้นะคะ
นั่นแหละลุ้นลุ้นลุ้นให้ฝนตก
เดี๋ยวจะได้กรีดยางเนาะ
โอ้ยสาธุสาธุให้อ่าใช่
ยางมันก็จะแก่แล้ว
ให้ใบยาง ให้ไฟไม่ให้มีไฟป่า ถ้าฝนตกมันจะไม่มีไฟป่า
มันก็จะเป็นปุ๋ยไปเลย
อืมฝนไฟป่าจะไม่เข้ามันก็จะเป็นอุ้ยป๊อกเลยนะยิบยิบเราเมื่อกี้นี่ เออลุ้นลุ้นนะคะลุ้นฝนตกนะคะ ถ้าฝนตกจะใช้โยเลยแหละนี่ เออสาธุตกนะคะฝน จ้ะตอนนี้ไทยบ้านนอกก็ไปซื้อน้ำกั่นนะคะ เพื่อจะมาเติมรถนะคะ ลุงบอกว่าน้ำกั่นแห้งนะคะ ค่ะมันจะเติมน้ำกั่นไม่ใช่น้ำกรดนะคะ น้ำกั่นนะคะ ที่จะเติมรถนะคะ เราก็ไม่รู้อ่าเรื่องด้านการรถเนาะได้ยินลุงบอกว่านะคะ นี่ก็คืออ่ามันนะคะ นี่คือมันสำปะหลังรีบขนมันออกฝนจะตกแล้วพอขนมันออกนี่ก็จะปลูกมันนะคะ พอขนออกไปขายแล้วก็ปลูกมันต่อนะคะค่ะเกษตรกรนะคะนี่นะคะก็ บรรยากาศเรานะคะ ค่ะไปร้านก่อนนะคะ ไปร้านก่อนเดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะคะอ้าว ลุ้นให้ฝนตกเดี๋ยว ขอลุ้นฝนตกนะคะ อ่า ก็ ขอขอบคุณมากนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ค่ะขอขอบคุณมากๆนะคะค่ะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะค่ะโอ้ยตกแน่ละค่ะ งานนี้นะคะ มืดแล้วครึ้มแล้วตกจริงๆ แน่นอนเลยละค่ะ ค่ะ เอ้าก็จริงนั่นแหละนู่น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 ตกจริงๆของแท้แท้เย่เย่ เนาะอยากให้ฝนตกเด้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ